สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมพบสุข channel ในวันนี้ผมก็จะขอนำเสนอนะครับ ก็คือ การเตรียมงานฉลองงานท้าว สุรนารีหรือคุณย่าโมแห่งเมืองโคราชของเรานี่เอง แต่ที่นี่ที่จัดก็คือเป็นที่ว่าการอำเภอจักราช ก็คือจะมีงานในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังจัดสถานที่เอาไว้ ในวันพรุ่งนี้ นี่นะครับ เวทีก็ ใหญ่พอสมควรอลังการมาก ถือว่าเป็นปีที่ทางอำเภอจักราช ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ผมก็ได้นำเพื่อนๆนะครับ มาดูการเตรียมการ นะครับ ในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ที่ผมมาถ่ายทำ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่ว่าการอำเภอ อันนี้ก็เป็นลานที่จะใช้ในการจัดแสดง ในการรำบวงสรวงคุณย่าโม นะครับ ก็ เห็นว่าก็จะมีงาน อีกหลายๆอย่าง ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ จัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้นำมาเรียบเรียงให้ดูว่ามีอะไรกันบ้าง ณ ตรงนี้ก็จะเอาไว้สำหรับให้คนที่ได้ลงทะเบียนนะครับ มาลำโทนลำบวงสรวงให้แก่คุณย่าโม แถมยังมี อันนี้ก็คือพิธีสงฆ์ที่จะ ได้มาทำในวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทีนี้ใน งานนะครับ คร่าวๆนี่นะครับ ตามรายการที่ทางอำเภอได้ จัด อ่าก็จะมีอาทิเช่น การประกวดอาหารพื้นบ้าน อ่าการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การแข่งขันตะกร้อกีฬาพื้นบ้าน อ่าการโชว์เดินแบบผ้าไทย อ่าตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีอำเภอจักราช ตลาดสินค้าการเกษตร แล้วก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนะครับ เยาวชนได้แสดงดนตรีสด ที่เวทีกลางของ ของงานนะครับ ที่ผมได้ นำเสนอไปนะครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือเยาวชนนะครับ ก็ สามารถมาเล่นดนตรีนะครับ ใครที่มีความสามารถก็มาติดต่อทางเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าของอำเภอจักราช นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะคึกคักกันน่าดูนะครับ มีร้านค้าเข้ามา ขายหลากหลายร้านนะครับ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทางอำเภอก็ได้ให้ คนที่จะเข้าไปร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็น คนลำ พ่อค้าแม่ขาย ที่นำสินค้าไปขายก็จะต้อง ตรวจโควิดนะครับ ด้วยการ เอ ที เค เพื่อ นำผลไปให้เจ้าหน้าที่ทางเข้าได้ดูนะครับ เพื่อความปลอดภัย ของ เราเองแล้วก็ของผู้ร่วมงาน ในวันนี้ผมก็ได้ไปซื้อชุดตรวจมานะครับ มาตรวจเองที่บ้าน แล้วก็ คนขายของคนนึงคือพี่คนนึงนะครับ ที่จะไปขายในวันงาน เพื่อความปลอดภัย ผมก็ได้ โหลดแอปหมอพร้อมขึ้นมาเพื่อที่จะทำการตรวจแล้วก็เอาไปให้ เจ้าหน้าที่เขาดูยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผลออกมาเป็นอย่างไร อันนี้ก็เตรียมการนะครับ ไปซื้อมาแล้ว แล้วก็จะทำการตรวจ ในการตรวจก็จะมีทางคุณหมอเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราตรวจเอง ทำผลขึ้นมาเอง นะครับ ทางคุณหมอก็จะนั่งดูเราประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ว่าเราทำถูกต้องไหม ขั้นตอนถูกต้องไหม แล้วผลออกมา โอเคหรือเปล่า แล้ว คุณหมอก็จะ ยืนยันผลให้กับในแอปหมอพร้อมของเรา เราสามารถที่จะเอาไปยื่นที่ไหนก็ได้ที่เรา ไปนะครับ ในวันงานพรุ่งนี้ผมก็จะเอาข้าวสาร ข้าวหอมมะลิปลอดสารเคมีที่ผมปลูกเองเอาไปจัดจำหน่ายในวันงาน นี่ก็จะเป็น ซุ้ม หรือเต็นท์ขายของของสินค้าโอท็อป สินค้าการเกษตรต่างๆ ก็จะมีหลายหมู่บ้านทีเดียวนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอมานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ